ขอพาชมการ ย้ายกระถางบัว ของบัวพราวนะคะ ลงในอ่างบัว มาชมวิธีการ ปลูกบัวได้เลยค่ะ ในภาพนี้เป็นภาพที่ได้ปลูกบัวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ เลี้ยงปลาหางนกยูงในอ่างบัวด้วยค่ะ สามารถนำปลา ลงในอ่างบัวได้เลยหลังจาก ที่ได้ปลูกแล้ว เพราะน้ำไม่ขุ่นมากนะคะ จะเห็นได้ว่า กอบัวนี้จะมีต้นอ่อน ที่มีราก ลงดิน ด้วยนะคะ ก็ ไม่สามารถเอาออกจาก ต้นบัวต้นเดิมได้ ก็เลย ถอดกระถางแล้วยก มาทั้งหมดลงมาปลูกใหม่อะค่ะ ในคลิปที่เห็นนี้ก็หลังจาก ที่ ได้ปลูกเนี่ย จะเห็นว่าน้ำค่อนข้างใสนะคะ ก็มีการมาจัดเรียงใบ บัวใหม่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ให้พันกัน เนื่องจากว่าก่อนหน้าที่จะย้ายเนี่ย ได้ยกกระถางบัวพราวไปลงไว้ในบ่อปูน ที่มีขนาดปากกว้าง นะคะ ทำให้ใบของเขาแผ่ขยายแล้วก็ใบโตขึ้น ก้านเขาก็ยาวมากกว่าปกติ ที่เคยได้ปลูกปลูก ในกระถางเล็กแล้วก็นำไป ลงไว้ในอ่างบัวปกตินะคะ ต่อไปก็จะพาชมขั้นตอนของ การปลูกบัวนะคะ เนี่ยค่ะเป็นกระถางเล็กๆที่ไม่ใหญ่มาก ของต้นบัวพราว ขั้นแรกเลยเราก็จะมาเตรียมดินเหนียวก่อนนะคะ ดินเหนียวจะใส่ไว้ในอ่างบัวพร้อมกับ ปุ๋ย โรยไว้ก้นอ่างนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เพื่อที่จะทำให้ลักษณะให้เป็น ดินที่เตรียมพร้อม ใส่น้ำ ค้างคืนไว้เพื่อให้ดินเหนียวนี้มี ความนิ่ม สะดวกในการปลูกต่อไปนะคะ เราก็จะแช่ ค้างคืนไว้หนึ่งคืนนะคะ ในวันรุ่งขึ้นเราถึงจะเริ่มมาปลูกบัวกันค่ะ เราก็มาถอด บัวพราวนะคะ ออกจากกระถางเล็กนี้ค่ะ เพื่อที่จะยกไปปลูก ในอ่างบัวที่เราเตรียมดินไว้ เมื่อวานนะคะ ซึ่งจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเรา ถอดออกนะคะ จะเห็นว่ารากเขา ค่อนข้างสมบูรณ์มาก แล้วก็มีความสูงพอสมควร เพราะความแน่นหนาของรากที่เขาเจริญเติบโตได้ ค่อนข้างดี นะคะ เพื่อไม่ให้มือเราเปื้อนเปื้อนเราก็มีการใส่ถุงมือ เพื่อที่จะได้สะดวกในการที่จะขุด หรือว่าจะ ขยายดินให้เป็นหลุมก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะได้ยก กอบัวที่เราถอดออกแล้วเนี่ยค่ะมาวางลง เพื่อที่จะได้ เอาดินเหนียวมาปิดทับ ส่วนบนด้วยนะคะ ทำให้น้ำ ไม่ไม่ขุ่นนะคะ แล้วดินเหนียวก็จะช่วยในการที่จะทำให้รากไม่ลอย และเป็นการยึด รากของกอบัวไว้ด้วย จะเห็นว่ารากเขาค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ เมื่อถอดออกมาเนี่ยค่ะ เรายกวางได้เลยนะคะ สะดวกมากค่ะ แล้วค่อยมาจัดใบทีหลัง ใบที่เน่าเสียหรือ มีลักษณะใบเหลืองเราเด็ดทิ้งได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องให้มีใบมากก็ได้ค่ะ เพื่อช่วยให้การยึดรากของเขาเนี่ยดีขึ้นนะคะ การไป ดินปุ๋ยจะได้ไปเลี้ยงบำรุงราก แล้วทำให้ ต้นเจริญเติบโตได้ได้ดีนะคะ หลังจากที่วางดินเหนียวกดดินเหนียวปิดหน้าไม่ต้องกดแน่นมาก นะคะ เราก็ ปล่อยน้ำ ใช้สายยางชิดขอบ อ่างบริเวณริม ริมอ่างนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำขุ่นนะคะ ใน ช่วงที่ทำนี่หลังจากที่เรา เติมน้ำไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ จัดระเบียบใบบัว วางใบบัวให้ไม่ ไม่พันกันนะคะ ให้ ไม่ให้ใบพลิกคว่ำ สักพักหนึ่งก็ไม่นานมากสามารถนำ ปลาหางนกยูงมาลงในอ่างบัวนี้ได้เลยนะคะ แต่อย่าเพิ่งให้อาหารปลานะคะ รอให้ในวันพรุ่งนี้ ในวันรุ่งขึ้นนะคะ เพราะน้ำก็จะใส กว่าเดิมมากขึ้นค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆในการรับชมนะคะ หวังว่าคงจะมีประโยชน์ บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ